อ่ะ วันนี้เราจะมาถ่ายรูปให้หญิงมุกนะจ๊ะ
อุ้ยรถยังไม่ขึ้นละลายอ่ะ
มุกไป เก๊ก
คุยอะไรเนี้ยถ่ายในกล้องสิวะ
หนึ่ง
คุยอะไรเนี้ย
สอง
อะ ได้ปะหรือกูควรเอาหมวกออก
เออได้ได้ มึงควรบอกออก
ได้ไหม เดี๋ยวนี่นะ พี่บอกเพื่อนมึงไปถ่ายศาลาตรงนู้นกัน ถ่ายศาลาเข้าไป
เออ มึงถ้ากูทำไหมมันจะน่าเกลียดปะ ไม่น่า
มาถ่ายถ่ายด้านนี้บ้างมึงมาอยู่ตรงนี้ ให้ตรงกลางตรงเนี้ยแล้วก็ให้เห็นตีนกูอะ มึงมายืนนู่นก็ได้ตามนี้แล้วมึงแล้วมึงก็ถ่ายให้มันตรงขอบอะเออมันจะได้
อะไรอะ
ลืมกระเป๋า
น่า ให้ตีนถึงขอบ
เดี๋ยวมันร้อนเดี๋ยวมันระเบิด มึงมานี่ดิ มึงก็